โอเคได้
สวัสดีชาวโซเชียล สวัสดีเช้าวันจันทร์ ครับ เช้านี้หัวกลมตื่นมาดริปกาแฟกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะใช้กาแฟดริป คั่วอ่อนกันครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ ผมทานกาแฟเย็นคั่วอ่อนทุกวันเลยว่า โอ้โห มัน มันร้อนจับใจกาแฟร้อน เอาไม่อยู่จริงต้องกินกระทานกาแฟเย็นกัน โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไป กดกาแฟกันครับ ต้มน้ำรอแล้วสักครู่หนึ่ง
เอ๊ กดกาแฟกันครับ กาแฟ ห้วยโทน คั่วอ่อนนะครับ โอเค ได้กาแฟมาแล้ว กดกาแฟสักครู่ครับ เอรอ กดกาแฟนะครับ ก็มาเตรียมน้ำผึ้งกัน ประมาณ สิบห้า มิลลิลิตร โอเค น้ำเดือดนะครับ เราก็ปิดแก๊สครับ ถ่ายน้ำ ลง กาเรานะครับ จากนั้นก็แบ่งบางส่วนครับ ใส่ลงไปประมาณ ให้ถึง หกสิบ นี่ ละลายน้ำผึ้ง โอเค กดกาแฟเรียบร้อยนะครับ ก็เอากาแฟใส่ลงในดริปเวียดนามเราได้เลย โอ้ สวยงาม โอเค ไปเตรียมน้ำแข็งกันครับ โอเค ได้น้ำแข็งแล้วใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะครับ กาแฟขึ้น อ๋อ ลืมน้ำผึ้งเราได้ยังไง ใส่น้ำผึ้งลงไปนะครับ ปรุงกาแฟได้เลยครับ ทิ้งไว้สามสิบวินะครับโอเค น้ำหนึ่งเลยได้นะครับ อ่า ครีม่ามาแล้วใช้ดริปเวียดนามก็เทให้เต็มแก้วเลยนะครับ สวยงาม โอเค รอกาแฟลงแล้วไปทานกาแฟกันครับ
โอเคน้ำสุดท้ายนะครับ ใส่ให้เต็มแก้วเหมือนเดิม ครับเดี๋ยวรอกาแฟลงหมดแล้วเรามาทานกาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟ กาแฟ คั่วอ่อน ห้วยโทนดริปเวียดนาม และน้ำผึ้งป่า พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ เก่งนะครับสวัสดีครับ
โอเคได้ไปแล้วนะครับ กาแฟคั่วอ่อนน้ำผึ้งยามเช้า คนหน่อย ให้มันเข้ากัน ได้เวลาชิมครับ สดชื่นยามเช้าไม่ว่าจะชิมแบบไหน กินจากเหยือกเลยโอ้โห รสชาติเยี่ยมครับ เปรี้ยวเล็กน้อยหอมกาแฟหอมน้ำผึ้งป่า เปรี้ยวเล็กน้อยหวานนิดๆโอเคครับหัวกลมชงกาแฟ